สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา cast เกม Resident Evil ภาค 5 ต่อนะครับ เอาละครับ ผมเล่นมาถึง part ที่ไหนแล้ววะเนี่ยจำ part ไม่ได้ part ที่ 5 นะครับ part นี้คงจะเป็น part ที่ 5 ใช่เปล่าวะ ไม่รู้นะ มันมีอะไรให้กูอ่านวะ อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก เรียบร้อย ไป จะกดอ่านไหมวะ ไอ เปิด map ดูดิ ไปทางไหนวะ ทางนี้ เอาละครับ หมาขี้เลื้อน ตายซะ โอ้โหสัตว์ อันนี้ โดนหมาลุมซะ ไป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  นี่มึงต้องเจอไม้แข็งกู ตายตายสัตว์ เจอไม้แข็งกูหน่อยสัตว์ ตายซะมึง ตัวไหนอีก ตัวไหน ตัวนี้อยากได้เหรอ ตัวนี้อยากได้เหรอ อุ้ยสัตว์ ใครมาอีกวะ โอ้ ไปหลบอยู่ทำไมใต้รถไฟวะแม่ง บอสนี่ว่ะ ตัวนี้อยากได้เหรอ ไอตัวเฮียเนี่ย ตัวเฮียนี่ร้ายสุด ตายซะมึง โอ้ กว่าจะตาย โอ้ คอมไว้ กิน โอ้ ไปต่อ ปืนธรรมดาไปก่อน โอ้ ได้ยินเสียงมันแล้ว โอ้ย ไปต่อ สัตว์กลับมาที่เดิม ไอ้เหี้ย กวนตีนนี่หาย เดินผิดทางกลับมาที่เดิมอีก ขออภัยสำหรับความกากนะครับ ไปทางไหนวะ กูต้องขึ้นบันไดเหรอ บันไดกูขึ้นทางไหนวะ อีกเที่ยนี่ นั่นไงตัวเหี้ยออกจากหัวเลย ตายตายตาย ตายตายตาย เหี้ยนี่ขึ้นไปยังไงวะ มีบันไดขึ้นเหรอ อ๋อทางนี้นะ ทางนี้ เอา ลงมา จะปีนไปต่อยมึงถึงที่เลย อีกก้าวหนึ่งตกไปเลย ตายหรือยัง พี่มาแล้วจ้า อุ้ย ตายตายซะมึงตายซะไปตายซะ ตกซะมึง เอ้า ปีนก่อน โอ้ยปีนก่อนเอ้ยมาแล้วครับตอนนี้ ไป ไปต่อ เอาแล้วครับลงกำลงตรงนี้ เอาสัตว์ตายสัตว์ เกือบไปแล้วนะมึง ลง หมดแล้ว โหลดดิ้ง นี่ที่ไหนวะ กูไม่อยากถือ อ้าว แมปใช้ไม่ได้ โอ้ ตาย ตามมาตามมาถือตามมา จนกว่าจะเจอตัวเหี้ย ทางไหนดีวะ มันใช้ไม่ได้โอ้ ไปทางนู้นดีกว่า เอาทางตันโอ้ อันนี้ก็ถูกอยู่แล้ว โอ้ลงน้ำแล้ว มาก่อน โอ้ ส่องดิส่อง เออ อึดจังนะมึง มา มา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  ตายตายสัตว์ อึดชิบหายเหี้ยเนี่ย ตายยังตายตายแล้ว เอ้ยไปเลยไปเลย เอาสัตว์โอ้โหตัวเขี้ยมาแล้ว ตายตายนัดเดียวนัดเดียว นัดเดียวสมัยบัฟฟาโลเลย เก๋ ทืบกระทืบไป F F เก็บ โอ้ย ยังไม่หมดนะครับ เหยียบอีกรอบหนึ่ง โอ้ โอ้ ตายแล้วตายแล้วคราวนี้ตายแล้วไปต่อเอาสัตว์ คอมไบ คอมไบ เรียบร้อย กูเจอกระสุน เก็บก่อน ส่องไฟให้กู ไปไปไป ด่านนี้มันจะมีผีออกมา กูจำได้ ขว้างไว้ เป็นระเบิดแฟลชตายหา ยิง โอ้ย เอา โอ้ มีวุธอะไรกูใช้บ้างวะ นี่ อันนี้ ขว้างไว้ เฮ้ย อิสัตว์ ยิงเกลือน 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 อ้าว ตายยัง ตายยังมึง มา เก็บไปแล้ว ทืบทั้งสองคนเลย อ๋อ โอ้ย ชักเอาใหญ่แล้วเชี่ยนี่ ขออภัยนะครับ ตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นนะ เพราะ มันมืดมากครับ ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยถนัดนะครับ มัน ไม่ต้องเปิดกล่องแล้ว มึงต่อยกระเด็นไปแล้ว ไปต่อ ค้นหาทางสว่างเจอแล้วครับ หมุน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  หมุนหมุน ไปเร็ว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  โอ้ D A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  D.
โอ้ โอ้โห ที่มันที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ไป ขึ้นไปข้างบนก่อน โอ้ ไปเลย โอ้โห ไอ้วะ เอามึงเองเหรอ ตามตืบตามตืบเอ้ยอะ กูต้องการยา โอ้ กูอยากได้ยา นี่กูเจอยาแล้ว โอ้ ไหนวะยา เออ นั่นแหละ F โอ้ ยังไม่โดน เออเออ โอ้ยเขี้ยในหัวเราะแม่ง โอ้โหหนีหนีหนี ไปไปไป กูเจอแล้ว กูเจอยาแล้ว สวรรค์ละมึง โอ้ กูจะสู้หมดไหมเนี่ย ชาตินี้เนี่ย ยิงแม่งทุกคนเลย กูไล่ตืบทุกคนอะ ยิงทุกคน ตัวเหี้ยอะไรมาอีกอะ โอ้ เหยียบ ไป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  ตรงนี้แหละ โอ้ โอ้ อะไรวะ ห้องระเบิดมาหาพ่อมึงเหรอ โอ้ ตายหรือยัง เคลียร์นี่อีก รำคาญ ตายซะ กูขอใช้ทรัพยากรเปลืองหน่อยเถอะมึง เออ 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 มา เร็ว ขึ้น ไป เออ โอ้ มาแล้ว มาถึงที่นี่แล้ว เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ครับ เอาละครับ ยังไง part นี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ